ช่วง Rich Route สนับสนุนโดย ซี แอล ซี Thailand Center ศูนย์ฝึกอบรมการผลิตและจัดจำหน่าย อุปกรณ์ผลิตอิฐมวลเบาในระบบ ซี แอล ซี บี ซี Block บล็อกมวลเบาสำหรับบ้านเย็น ก่อฉาบด้วยปูนทั่วไปได้ บี ซี Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย บี ซี อาร์ Express หนึ่งเดียวในเมืองไทย ขนส่งกระจายสินค้าทั่วประเทศ บี ซี Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด ไอ พี Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา ไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว สัมมนาเชิงปฏิบัติการ พร้อมเดินทางไปดูงาน ณ ประเทศจีนครั้งที่สาม นักธุรกิจที่กำลังมองหาโอกาส ห้ามพลาด เรียนจริง เดินทางจริง ซื้อของจริง นำเข้าจริง
การเดินทางมากับอาจารย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์อย่างหนึ่งถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่าอาจารย์พามาดูของจริงนะครับ แล้วก็เรื่องที่พักโรงแรมนี่สุดยอดครับ
ประเทศจีน เมืองแห่งโอกาส
เป็กกี้ดอนะคะ ก็เป็น ซี อี โอ แบรนด์เครื่องสำอาง Pretty Secret นะคะฉายาเจ้าแม่มหาร้อยล้านนะคะ ก็วันนี้ดีใจมากเลยนะคะที่ได้เดินทางมานะคะ เรียกได้ว่าเรียนจริงนำเข้าจริงนะคะ ศึกษาจริงแล้วก็เรียกได้ว่าวันนี้นะคะ มากับอาจารย์แบงค์เนี่ยต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆนะคะ
มากับอาจารย์สัตพลทริปนี้รู้สึกว่าดีมากเลยค่ะ ซึ่งปกติมาเที่ยวจีนบ่อยมาก แต่ว่าก็ไม่เคยได้รู้ว่าเอ่อเราจะมาเรามาเองแล้วเราเราไม่ได้อะไรเลยจนกระทั่งเรามาเจออาจารย์สัตพลแล้วเราก็รู้ว่าอ๋อเขามากันอย่างนี้
จองด่วน กวางโจว ถนนอีเตอร์หลู ตึกของเล่น ฝอซาน ตลาดฮาร์ดแวร์ และแหล่งขายส่งเฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เซินเจิ้น เมืองแห่งอิเล็กทรอนิกส์ พร้อมการ coaching ธุรกิจกับอาจารย์สัตพล CEO
แต่ละคนก็มาแชร์เรื่องประสบการณ์กัน ต้องบอกว่าเรียนรู้ที่ไหนไม่ได้นะครับ หาไม่ได้จริงๆ ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆครับ
ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เดินทางในวันที่ หนึ่งถึงสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวนจำกัด ยี่สิบ ท่านเท่านั้น ภายในเดือนนี้
คือโลกทัศน์ของเราเนี่ยมันแคบมาก พอได้มาเจอกับอาจารย์สัตพลเนี่ยพาให้เรามารู้ว่าโอ้เมืองจีนเนี่ยมันเป็นของที่มีคุณภาพ มีของที่เรามองข้ามไม่ได้แล้วก็ทำกำไรได้เยอะ
การดูแลดีมาก โรงแรมดี นอนหลับสบาย อาหารการกินดี ยอดเยี่ยมมาก ต้องบอกว่าทริปนี้ประทับใจมาก ๆ ค่ะ
ถ้าถ้าไม่มานะเสียใจค่ะ ทั้งเพื่อนดีอาจารย์ดีทีมงานดีอาหารดีที่พักดีหรูหราทุกอย่างครบบูรณ์สมบูรณ์แบบ
เป็นทัวร์ที่ เอ่อให้ความรู้ มาก ทัวร์หนึ่งที่ที่เคยไปมาครับที่ว่าคุ้มค่าที่สุดเลยครับ
ประทับใจครับประทับใจมาก
ใครที่จะมาในทริปครั้งต่อไปอะนะคะ ก็ อยากจะเชิญชวนมาค่ะ เพราะว่าได้อะไรเยอะจริง ๆ ค่ะ ต้องมาสัมผัสเองค่ะ แล้วจะรู้ว่าเป็นยังไงค่ะ
เรียนจริงเดินทางจริงซื้อจริง สนุกจริง ๆ ครับ
ถูกจริงๆเลย
เรียนจริง ใจจริง รู้จริง
เรียนจริง ซื้อจริง เที่ยวจริง กินอิ่ม อาหารอร่อย วี ไอ พี ตลอด
สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด
เรียนจริง เดินทางจริง ซื้อของจริง
คุ้มค่าจ้ะสามหมื่นเก้าพันห้าหมื่นก็ยังมาเลยอาจารย์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาแล้วค่ะกับช่วงเวลาที่แสนจะเลอค่ะกับช่วง Rich Route ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจไปกับโอโจค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเรายังคงอยู่กันที่เมืองฝอซานประเทศจีนค่ะกับหลักสูตรสัมมนาพร้อมเดินทางศึกษาดูงานณประเทศจีนเรียนจริงเดินทางจริงซื้อของจริงนำเข้าจริงครั้งที่สองแล้วค่ะ คุณผู้ชมยังคงจำกันได้ไหมคะว่าที่เมืองฝอซานแห่งนี้เขามีชื่อในเรื่องของการที่เป็นเมืองค้าส่งเฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะหรือว่าประมาณสิบเมืองทองของประเทศไทยก็ว่าได้เลยล่ะค่ะคุณผู้ชม คราวที่แล้วนะคะเหล่าบรรดานักธุรกิจของเรานะคะก็เพลิดเพลินมากๆเลยล่ะค่ะกับการเลือกชมเฟอร์นิเจอร์กับตลาดแห่งนี้และครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม และพี่แบงค์ของเรานะคะ ก็ไม่พลาดค่ะ ที่จะพาบรรดาเหล่านักธุรกิจทั้งหลาย ไปแวะกันที่ร้านเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องนวด ดูสิคะคุณผู้ชม แต่ละท่านนะคะ ทดลองเครื่องนวดกันอย่างสนุกสนานเลยละค่ะ ดูอย่างพี่การสิคะ เธอได้มาเดินดูนะคะ เครื่องนวดที่หน้าตาสุดไฮเทคเครื่องนี้ นั่นก็คือเครื่องนวดศีรษะค่ะ โอ้โห สินค้าที่นี่นะคะ เหมาะกับคน Gen Y สุดๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม นี่ก็อีกคนค่ะ อาเคนไกด์ของเรานะคะ ก็ลองทดลองเก้าอี้ค่ะ ซึ่งสร้างเสียงฮาให้กับคณะนักธุรกิจมากๆเลยทีเดียวค่ะ จากชั้นล่าง พี่แบงก์ก็พาคณะนักธุรกิจเดินไปยังชั้นต่างๆค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆมากมายจริงๆค่ะคุณผู้ชม สินค้าจากเมืองจีนเรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะคะ ที่สำคัญค่ะ ราคาไม่แพง แต่คุณภาพสุดยอดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
อ่าตอนนี้เรากำลังอยู่ใน ตึกนะครับช้อปปิ้งนะครับตึกลิงกองนะฮะก็เป็นตึกย่านการค้าเฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดในจีนนะครับต้องยอมรับว่าสินค้าที่นี่พรีเมียมมากๆนะครับเป็นเรื่องที่คนไทยจะต้องนำไปปรับตัวแล้วนะครับสำหรับดีไซน์คอนเซปต์ต่างๆฮัลโหลฮัลโหล นะครับ อยากให้ท่านได้เห็นนะครับคอนเซปต์ของการทำหรือแม้กระทั่งดีไซน์ท่านทราบไหมครับว่าเฟอร์นิเจอร์ที่นี่มีตั้งแต่ตัวละ หนึ่งหมื่น จนถึงตัวละหนึ่งล้านบาทนะครับนี่คือการเปลี่ยนไปของเทคโนโลยีจีนของวิธีคิดของคนจีนนะครับสามารถยกระดับ เฟอร์นิเจอร์ของเขาได้ดีเลย ครับ
จากตลาดเฟอร์นิเจอร์แห่งนี้นะคะ เหล่าบรรดาคณะนักธุรกิจของเราก็ย้ายไปเดินอีกตลาดค่ะ ที่เรียกได้ว่าตลาดแห่งนี้นะคะ คณะนักธุรกิจได้ซื้อจริงตามสโลแกนของหลักสูตรกันเลยทีเดียวค่ะ ดูอย่างพี่กาญจนะของเราสิคะ ซื้อโต๊ะ ซื้อเก้าอี้สำนักงานชุดใหญ่ ซึ่งราคาถูกกว่าเมืองไทยมากๆเลยล่ะค่ะ
สีอะไรอยากได้สีอะไรครับ
อยากได้สีอะไร
หมูยืมอาจารย์มาสองพันหยวนเมื่อคืน เต๋าจดไว้นิดนึงสองพันหยวนอ่าเรทเท่าไหร่
เรียนจริง ใจจริง รู้จริง หมดตัวจริงๆ ต้องมาอาจารย์สัตพล ซี อี โอ หมดตัวทุกที แต่ต้องมา
นี่ก็เป็นนักธุรกิจอีกหนึ่งท่านค่ะคุณผู้ชม พี่ท่านนี้นะคะก็คือพี่ประดิษฐ์นั่นเองค่ะ นักธุรกิจจากจังหวัดระยองค่ะ เดินทางมาเมืองจีนก็บ่อยนะคะ แต่พี่เขาบอกว่ามาเมืองฝอซานเป็นครั้งแรก จึงช้อปปิ้งกันอย่างสนุกสนานเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม เช่น อ่างน้ำชิ้นนี้นะคะ พี่เขาก็ซื้อกลับเมืองไทยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ ในการเดินทางกับหลักสูตร สัมมนา เรียนจริง เดินทางจริง ซื้อของจริง แล้วก็นำเข้าจริงในครั้งนี้นะคะ เหล่าบรรดานักธุรกิจก็ได้ซื้อจริงๆค่ะ แล้วก็นำเข้าสินค้าจริงๆเลยนะคะ คุณผู้ชม ไปร้านไหนชอบสินค้าตัวไหนก็เลือกซื้อเลยค่ะ ทางคณะของพี่แบงค์ก็จะนำสินค้าของนักธุรกิจนะคะ นำเข้ามายังเมืองไทยให้เลยล่ะค่ะ นี่ก็เป็นอีกร้านค่ะ เป็นร้านจำหน่ายเตียงนอนเด็ก แหม น่านอนมากๆเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชม นักธุรกิจของเราก็ไม่รอช้าค่ะ จัดกลับเมืองไทยกันสองเตียงเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ราคาถูกกว่าที่เมืองไทยหลายพันบาทเลยล่ะค่ะ
ราคาบ้านเราเท่าไหร่นะคะพี่
บ้านเรานี่ประมาณ สองหมื่นกว่าบาท อันนี้ที่ผมมาดูก็อยู่ที่เบ็ดเสร็จแล้วก็ สองพันสองร้อย หยวน คูณ สามจุดห้า เข้าไปนะครับไอ้คูณ ห้าจุดสาม เข้าไปก็ตกประมาณหมื่นกว่าบาท คุ้มจริงครับ เที่ยวจริงเรียนรู้จริง ต้องอาจารย์สัตพลนะครับ เยี่ยม
แหม น่ารักจริงๆนะคะ มาท่องเที่ยวก็ยังนึกถึงลูกๆที่บ้านด้วยล่ะค่ะ
เป็นไงคะพี่ ซื้อจริงปะคะ
วันนี้ก็มากับอาจารย์ค่ะ ตอนแรกตัดสินใจว่า ยังไงก็อยากได้ค่ะ แล้วก็มาซื้อจริงค่ะ เรียนจริงซื้อจริงใช้เงินจริง โอเค
เยี่ยมมาก
สุดยอดเลยครับเรียนจริงซื้อของจริงเลยครับตาผมบ้างนะครับตอนนี้ผมก็ทำการซื้อโพเดียมนะครับสำหรับไปใช้ในธุรกิจนะสำหรับงานเช่าแล้วก็ซื้อที่เขี่ยบุหรี่สวยๆ stand แบบนี้นะครับราคาถูกมากนะครับเพียงแค่ประมาณสักพันประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทนะครับต่ออันก็คุ้มค่าที่จะซื้ออีกสองวันมารับสินค้าวันนี้สนุกจริงๆครับกับการเรียนจริงเดินทางจริงซื้อของจริงกับหลักสูตรของผมนะครับวันนี้ทีมงานลูกทัวร์หลายคนก็ซื้อสินค้าเยอะแยะเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เป็นตอนเย็นแล้วนะครับ จริงๆเราเลยกำหนดเวลากลับแล้ว เพราะว่าบรรดาสมาชิกของเราเนี่ยลูกทัวร์ของเราซื้อไม่ยอมหยุดจริงๆครับ สุดยอดมากๆครับ แล้วก็มีความยิ่งใหญ่อลังการ จริงไหมครับ ตอนนี้สุดยอดไหม
สุดยอดแล้วครับผมมากับอาจารย์ดีใจมากแล้วครับ
โอเค
ค่าตั๋วนี่เรื่องจิ๊บจิ๊บอย่าเสียดายค่าตั๋วแค่นั้นนะครับ
<laughs>
เราได้อะไรมากกว่านี้เยอะนะครับ เป็นอะไรที่แบบไม่เคยเจอมาก่อนแล้วครับ
โอเค โอเค
จากเมืองฝอซานนะคะ พี่แบงก์ก็ได้พาเหล่าบรรดานักธุรกิจของเราค่ะ เดินทางไปดูงานกันต่อเลย ที่เมืองเซินเจิ้น เป็นเมืองแห่งอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ แหมคุ้มจริงๆนะคะ กับการเดินทางครั้งนี้ ผ่านไปแล้ว สอง วันค่ะ กับ สอง เมืองใหญ่ สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ และพลาดไม่ได้จริงๆค่ะ กับหลักสูตรสัมมนา พร้อมเดินทางไปดูงานณประเทศจีนครั้งที่สาม เปิดให้จองกันแล้วนะคะคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมได้ติดตามรายการช่วง Rich Route ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจไปกับโอโจ แล้วเกิดแรงบันดาลใจในการต่อยอดธุรกิจณประเทศจีน ห้ามพลาดค่ะ คุณผู้ชมสามารถร่วมเดินทางไปกับพี่แบงค์ได้เลยนะคะ ครั้งนี้เราจะเดินทางกันในวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์ พิเศษสุดๆค่ะ กับเมืองกวางโจว ฝอซาน เซินเจิ้น และที่เจ๋งไปกว่านั้นค่ะ ก็คือการ coaching ธุรกิจกับพี่แบงค์ แลกเปลี่ยนมุมมองทางธุรกิจที่นักธุรกิจต่างๆ ไม่ควรพลาดค่ะ รับจำนวนจำกัดนะคะ ยี่สิบ ท่านเท่านั้นค่ะ สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด ค่ะ แต่แม้วันนี้ค่ะหมดเวลาสำหรับโอโจแล้วนะคะ แต่คุณผู้ชมยังสามารถติดตามชมรายการ Life and Real แรงบันดาลใจของคน Gen Y และช่วง Rich Route ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจไปกับโอโจได้ใหม่นะคะ เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่มตรง วันนี้ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ